สำหรับราศีต่อไปได้แก่ท่านที่เกิดราศีพิจิกหรือเกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบสี่ ธันวาคม ก็ให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านอธิษฐานค่ะ อาจารย์สับไพ่เก้าครั้ง เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ ถ้าพร้อมมาเริ่มนะคะ จากนั้นก็เลือกไพ่ค่ะ คำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีพิจิกท่านใด ท่านใดรับฟังอยู่นะคะ แล้วก็ต้องการดวงส่วนตัวเจาะเรื่องในเรื่องของมุมมองหรือเหตุการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้สอบถามเรื่องการดูดวงส่วนตัวได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ และท่านที่สนใจเรียนรู้การอ่านไพ่ยิปซีร่วมกันค่ะ เรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีนะคะในเรื่องการทำความเข้าใจและการนำไปใช้งานได้จริงใครสนใจเรียนรู้ร่วมกันสอบถามนะคะ มา อาจารย์เลือกไพ่เสรีนะคะ และนี่นะคะก็คือไพ่ของคุณอาจารย์จะเรียงหน้าไพ่แถวบนหกแถวล่างหกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีพิจิกเป็นชาวธาตุน้ำนะความเป็นน้ำเนี่ยทำให้คุณใจเย็นค่ะ ใจเย็นนิ่งๆ เก็บรายละเอียดเก็บความรู้สึก เป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงออกค่ะ ว่ารู้สึกนึกคิดอย่างไรในความเป็นธาตุน้ำนะคะบทจะเก็บก็เก็บแต่ก็ปรับตัวเก่งค่ะ เข้ากับทุกคนได้ง่ายนะคะ ใจเย็นก็ใจเย็นนะ แต่ถ้าคุณแบบไปดึงความเป็นไพ่ประจำราศีคือไพ่เดอะเดทเนี่ย บทจะแรงใครก็ห้ามไม่อยู่นะคะ บทจะนิ่งก็นิ่งใจหายนะนะ บทจะใจเบาร้อนขึ้นมาเนี่ยก็พังกันไปข้างนึงเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึงค่ะ นี่ความเป็นตัวตนของคุณ ไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ นี่คือหน้าไพ่ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน เริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ตัวตนคุณได้ไพ่เจ็ดดาบ เจ็ดดาบนี่บอกเลยนะคะ ว่าช่วงนี้ชาวราศีพิจิกดูเหมือนมีความกังวลใจอะหวาดระแวงไม่มั่นใจ จะทำอะไรจะตัดสินใจอะไรก็ดูเหมือนกล้าๆก็กลัว กังวลไปหมดรอบคอบทุกเรื่อง แล้วก็คิดทุกเรื่อง แล้วก็ระวังทุกเรื่องมันกลายเป็นว่าเดือนหน้าสามเก้าเดือนหลังสองเก้าแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนเป็นช่วงของการ การกังวลไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นกับทุกเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นหรืออาจจะอยู่ช่วงการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นจะเจ็ดดาบมาแบบนี้ก็เพิ่มเติมความรอบคอบกับทุกเรื่องเข้าไปด้วยอีกนิดนึงละกันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ความรอบคอบหรือความระแวงเนี่ยมันต้องระวังอะไรบ้างตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็นไพ่สามไม้เท้าด้านบนหนึ่งดาบ มีสามถ้วยตำแหน่งความสำเร็จหกไม้เท้าใดๆก็ตามความรอบคอบของคุณนำมาซึ่งการตัดสินใจที่ใช้เหตุผล ฉะนั้นชาวราศีพิจิกคะคุณต้องใช้เหตุผลเยอะๆนะช่วงนี้นะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เอาอารมณ์นำเมื่อไหร่พังนะ ต้องใจเย็นๆกับการตัดสินใจและหากว่าสิ่งนั้นมีความเกี่ยวข้องคนในครอบครัว คนในญาติพี่น้องเรา ให้ใช้เหตุผลนำหน้าในเรื่องการตัดสินใจต่างๆ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะมีการวางแผนบางสิ่งทำร่วมกันหกไม้เท้ามาเป็นเรื่องความสำเร็จ และอาจจะใครกำลังรอในเรื่องการเดินทางไพ่เดินทางมานะคะ เดินทางต่างจังหวัด เดินทางต่างประเทศจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าโอกาสด้านการงานมาโอกาสด้านการกระทำมามีความสำเร็จเกิดขึ้น ในเรื่องของรายรับรายได้ไพ่ อัศวินถ้วยมาจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆเข้ามามีใครบางคนหยิบยื่นในเรื่องของข้อเสนอด้านผลประโยชน์ให้แต่ก็ต้องรอบคอบเรื่องการเงินด้วยนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจทันทีนะ ระวังเรื่องของรายจ่ายหน่อยละกันนะคะบางทีจ่ายแบบ จ่ายในเรื่องของสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบมันก็กังวลใจอ่ะจ่ายหลายอย่างรับผิดชอบเยอะวางแผนเรื่องการเงินเนี่ยค่ะแต่ก็มองว่าจะมีการเงินที่ดีบางอย่างเข้ามาเคลื่อนตัวเดินทางไปตรงไหนจะมีการเงินหมุนวนเข้ามาในเรื่องที่ดีนะคะเอาว่าเรื่องของการเงินสะพัดอยู่ค่ะแต่ก็ต้องรอบคอบเรื่องค่าใช้จ่ายดูดีๆความรักคนมีคู่สิบเหรียญมาเป็นช่วงเวลาของการเติมเต็มใส่ใจห่วงใย support สนับสนุนซึ่งกันและกันที่ทำความรักเติบโตมั่นคงมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะอาเป็นช่วงเวลาของการปรับความเข้าใจส่งเสริมที่ดีค่ะคนโสดเก้าเหรียญค่ะต้องบอกก่อนว่าถ้าเก้าเหรียญมาอาจจะพบใครบางคนที่เหมือนกับหยิบยื่นโอกาสเข้ามาคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคะเก้าเหรียญก็คือเป็นเรื่องดีๆค่ะมีสิ่งดีเกิดขึ้นพบคนถูกใจอุปถัมภ์ support สนับสนุนคุณในเรื่องของการเงินค่ะเรียกได้ว่าคนความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ยนะทั้งคนมีคู่และคนโสดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสิ่งก็ระมัดระวังค่ะสุขภาพร่างกายเนี่ยเจ็ดดาบมาเนี่ยมันมองให้คิดว่าในเรื่องของสุขภาพนะคะชาวราศีพิจิกระวังโรคเก่าๆจะวนกลับมานะคะสุขภาพร่างกายอะไรบางอย่าง โรคเก่าๆที่เคยเป็นเป็นหายหายแล้วเราปล่อยทิ้งไว้ค่ะ กังวลใจอยู่และเราปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้เช็คไม่ได้ตรวจสอบมันจะวนกลับมานะคะมันระแวงอะนะมีจุดยืนตัวเองเรื่องดีนะคะแต่ต้องกลับไปดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีปัญหาหรือว่าเอกสารอะไรบางอย่างที่เรามองข้ามไปก็ไปเช็คไปตรวจสอบดีอีกครั้งนึงนะคะเพราะบางทีมันมีความแบบมันมีความแบบอ่าละเลยไปไม่รอบคอบก็ต้องเช็คเรื่องนี้ดีๆหน่อยสุขภาพก็ต้องระวังด้วยนะคะเช็คตรวจสอบร่างกายอีกทีนึงแต่โดยรวมความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากการเดินทางทั้งเรื่องงานและก็เรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้อาจจะต้องจัดลำดับในเรื่องการลงมือทำในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อยละกันนะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยนะแต่ความสำเร็จจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงกลางเดือนนี้เองค่ะทั้งเรื่องการงานและการเงินเพิ่มเติมความรอบคอบนะคะสำหรับชาวราศีพิจิกและนี่คือดวงชะตาของคุณค่ะชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ